พี่ฟิวครับมาเล่นทาย mod จากภาพกันดีกว่า อ่ะโอเค จัดมาสัก 3 ภาพสิ โอเคพี่ ถ้าเห็นภาพแค่นี้คิดว่าเป็น mod อะไร โห ถ่ายมาแค่ภาพ Inventory แบบนี้จะไปทายถูกได้ยังไง ถ้าพี่ทายผิดเดี๋ยวผมค่อยๆเปิดภาพให้มากขึ้นครับโอเค คิดว่าน่าจะเป็น mod backpack ปะนะไม่ใช่ครับ ไม่มีความใกล้เคียงเลย อ่ะงั้นผมเปิดเพิ่มให้ละกัน เอ๊ะมันมีติ่งอะไรห้อยๆ บนขวาอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิดติ่งแบบนี้มันคือของ mod IPN หรือเปล่า ใช่แล้วครับพี่ งั้นลองภาพต่อไปดูครับ โห เห็นแต่ภาพท้องฟ้า งั้นทายว่ามันคือ mod Immersive Aircraft หรือเปล่าทำไมถึงพี่คิดว่าเป็น mod นั้นเหรอครับ เพราะว่ามันมีเพิ่มเครื่องบินมาใน mod นั้นยังไงล่ะ มันก็ยังไม่ใช่ครับ งั้นผมเปิดเพิ่มให้อีกนิดนึง เอ๊ะมันเห็นหัวแว่วๆอยู่นะ มันคือนกหรือเปล่า ไม่รู้สิ งั้นทายว่าคือ mod Chococraft ใช่ไหมมันก็ mod มันก็ใกล้เคียงอะแต่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีครับ โอเคงั้นผมเปิดภาพเต็มภาพที่ 2 ให้ดูเลยแล้วกัน อ๋อ อันนี้ของ mod The Aether หรือเปล่า ใช่แล้วครับ งั้นมาลองภาพสุดท้ายกันเลยครับ เอ้ยหน้ากากแบบนี้น่าจะอเล็กซ์ม็อบหรือเปล่า ทุยพี่อเล็กซ์ม็อบมาเพิ่มสัตว์ที่มีอยู่ในโลกจริงๆอ๋อขอโทษขอโทษหมายถึงโมซิลม็อบนะชื่อมันม็อบม็อบเหมือนกันเลยจำสลับ